เดินไปลูกเดินไปอาโชเดินไป ไป ไปแล้วแม่ต้องไปส่งพี่มองต่อลูกไป จังหวะวันนี้นรกมากนะคะโบ๊ะบะมากทุกอย่างเลยไม่เป็นใจสักอย่างเลยออกจากบ้านแต่เช้าแต่ก็สายอยู่ดี อาโล ไม่เป็นไรลูกไป วันนี้เราสายมากแล้วลูกไป เปิดเทอมวันแรกของอาโชนะคะ ไปลูกไป
ไปหรือเปล่า
ได้ ไปลูกไป อ่ะไป อ่ะ นี่ห้องครูอามตรงเนี้ย
ก่อนหนูไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนอะหนู
ไปห้องครูอามไปลูกไป ไปเลยไปเลยคนเก่งพี่โชว์เก่งไป
อย่าเพิ่งรอ
บ๊ายบายแม่ก่อน
ไม่แล้วแม่ไม่ใช้เงินไปที่ไหนวะ
รู้เลยนะไปไงล่ะทีนี้